ครับ หลังจากตี้เฮาได้แต่งค่าวมาวันละบาท วันละบาทนะครับ จ๋นได้ 4 บาทแล้วนะครับ ก็คือค่าวตี้นิยมทั่วไปนะครับ ครั้งก่อนเฮาได้ต่อบาทตี้ 5 ตังลุ่มนะครับ ตั๋วนี้นะครับ วันนี้เฮาจะลองต่อตังบนนะครับ ตัดตั๋วนี้ไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเฮายังบ่มีนะ แต่ความจริงมันต่อ 6 บาทก็ได้นะครับ แต่เวลาจ๊อยเนี่ยมันเป๋นจ๊อย 5 บาทนะครับ มันจื้อว่าจ๊อย 5 บาท มันก็ต้องเอา 5 บาทนะครับ 5 บาทลุ่มครับ เอา 5 บาทบนนะครับ เฮาตัดนี่ไปก่อนนะครับ ตัดไปก่อนนะครับ ครับ ตัดไปก่อนฮะ ทีนี้เฮาก็จะมาต่อบนแล้วนะครับ ต่อบนบาทนึ่งนะครับ เฮาจะแต่งหื้อมันเป๋นค่าว 5 บาทบนนะครับ เฮาลองมากอยเลยนะครับ ฉันทลักษณ์ก็คือฉันทลักษณ์หัวจั่วนะครับ แปะบนเนี่ยนะครับ แปะบนเนี่ยนะครับ เฮาเอาฉันทลักษณ์หัวจั่วค่าวยาวนะครับ มาแปะนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ฉันทลักษณ์เดิมก็มีค่าวก้อมนะครับ ค่าวบาทสลัดขึ้นนะครับ บาทสลัดลงนะครับ แล้วก็บาทก้อมนะครับ มันก็จะมีอยู่ 4 บาทเนี่ยนะครับ ทีนี้เฮาเอาฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์โจ้หัวของค่าวยาวนะมาแปะนะครับ มา ก็คือเป๋นอย่างอี้แหละครับ คือบาทวรรคแรกมันจะลงเสียงจัตวาสามัญนะครับ หรือสามัญนะครับ วรรคตี้สองก็ลงด้วยเสียงตรีนะครับ วรรคตี้สามนะครับ ก็โน้มลงมาเสียงโทพิเศษนะครับ โน้มนะครับ โน้มลงมานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเรามาจบด้วยวรรคตี้สี่นี่ก็คือหื้อลงเสียงจัตวานะครับ เพื่อหื้อมาสัมพันธ์กับค่าวบาทก้อมตรงก๋างนี่นะครับ หื้อมาเชื่อมนะครับ หื้อตรงก๋างนี่มันดิหลีนะครับ ดิหลี เพราะฉะนั้นไอ้ลงท้ายนี่มันก็ต้องสระอีนะครับ เสียงจัตวานะครับ เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ ทีนี้เฮามาเริ่มเลยนะครับ เฮาจะเขียน เขียนได้สองแบบนะครับ ค่าวเนี่ย ค่าวนี่เขียนได้สองแบบนะครับ ตั๋วกะละโฮงนี่นะครับ เขียนอี้นะครับ กะละโฮงอย่างอี้ก็ได้นะครับ ตั๋วกะละโฮงนี่ก็อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ ค่าวนะครับ หรือนะครับ หรือ เอาตั๋วคะเขียนเลยนะครับ ก็สุดแล้วแต่จะชอบนะครับ สุดแล้วแต่จะเขียนนะครับ อันนี้เราเขียนง่ายๆเลยนะครับ บ่เอากะ อันนี้เอาเขียนค่าวอย่างนี้นะครับ ค่าวเครือนะครับ ค่าวเครือ ตั๋วนั้นใจ๊ตั๋วคะ แล้วก็ตั๋วนี้ก็ใจ๊ตั๋วคะเหมือนกั๋นนะครับ ค่าวเครือนะครับ ค่าวเครือ อู้ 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 เสียงโทพิเศษนะ อู้สาว สาวเสียงจัตวานะฮะ สาวนะฮะ ลงให้ได้นะครับ ต้องลงให้ได้นะครับ จัตวาหรือสามัญเท่านั้นนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะครับ ทีนี้ลงด้วยเสียงตรีนะครับ ตั๋วนี้ยังบ่มีปัญหาเดี๋ยว หาเสียงตรีมาใส่นะครับ แล้วมาลงด้วยเสียงโทพิเศษ ตั๋วนี้เสียงจัตวานี่สำคัญ เพราะจะต้องลงสระอีนะครับ สระอี เตรียมไว้นะครับ ค่าวเครืออู้สาว ค่าว ค่าวยาว ค่าวยาว อันนี้มันเป๋นค่าวก้อมนะครับ ค่าวยาว ค่าว ค่าวใจ๊นะครับ ค่าวใจ๊หรือค่าวใช้นะ ค่าวใจ๊ ค่าว ค่าวฮ่ำ ค่าวฮ่ำทำ ค่าวฮ่ำทำ ทีนี้ละมันจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ ค่าวฮ่ำทำไว้ ไว้ เสียงโทพิเศษนะ ไว้ ทีนี้ละครับ ทีนี้ลงเสียงจัตวานะครับ สระอีนะครับ อันนี้บ่ต้องสัมผัสก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือสัมผัสได้ก็ดีนะครับ ค่าวฮ่ำทำไว้ มาฮ้อย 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 พวงหวี สระอีนะครับ พวงหวี เอาตั๋วพะเลยนะครับ พวง พวงหวี สระอีมันต้องจัตวาด้วย พวงหวี เห็นไหมครับ ทีนี้เฮามา ปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ก็เอายืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเป๋นอักษรล้านนานะครับ ตั๋วคะนะครับ ก็ใจ๊ตั๋วคอคนนะครับ ใจ๊ตั๋วคอคนนะครับ ค่าว ค่าว ใจ๊ตั๋วคอคนเขียนนะครับ ค่าวเครือนะครับ ค่าวเครือ อู้ ตั๋วออ่างนะครับ มาแตนตั๋วอา อู้สาว ค่าว ยาว ค่าว เข้าใจ๋ เข้าใจ๋นะครับ ค่าว ฮ่ำ ทำ ไหว้ ไหว้ เสียงโทพิเศษนะครับ มา มาฮ้อย มาฮ้อย พวง พวงหวี เห็นไหมครับ หวีนี่มันจะมา หวีนี่มันมาสัมผัสกับดีหลีเนี่ยนะ ดีหลีฮะ มันจะต้องหวีเนี่ยครับ ทีนี้เฮามาปริวรรตเป๋นภาษาแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามก็คือก๋านเอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ ค่าวนะครับ ค่าว ใจ๊คอควายเลยนะครับ ค่าว ได้ยินเสียงค่าวแล้วมันก็คอควายเลยนะครับ ค่าวเครือนะครับ บ่มีลั่นลิ้นนะครับ บ่มีลั่นลิ้น ค่าวเครืออย่างเงี้ยนะครับ อู้ อู้ เสียงโทพิเศษอะ อู้นะครับ ถ้าเขียนแบบไทยอย่างอี้มันก็ต้อง อู้ เสียงโทปกตินะครับ อู้ เนี่ยแหละครับ บ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อก็ ต๋ามแบบของผมก็คือเอาจุดประดับไว้อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำนี้มีจุดนี่ประกอบไม้โทนะ อู้ เสียงโทพิเศษนะครับ ไปตางบนปู๊นนะ บางคนเปิ้นก็เขียนตั๋วเอียงนะครับ หรืออาจจะใจ๊ตั๋วหนา หรือตั๋วขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่จะดัดแปลงกั๋นนะครับ ตั๋วอื่นบ่ต้องไปดัดแปลงเปิ้นนะครับ ดัดแปลงตั๋วเดียวนี่ก็ ตั๋วอื่นเขียนต๋ามสะกดเขียนได้เลยนะครับ ต๋ามกำอู้เลยนะครับ จะเอาเสียงใดก็เขียนได้เลยนะครับ สาว สาว ค่าว ค่าวยาว ตั๋วยอยักษ์โดดๆ อี้นะครับ ตังปริวรรตแบบสองและแบบสามเนี่ย ได้ยืมเอายอยักษ์ไทยเนี่ยนะครับ มาเป๋นตั๋วยะเนี่ยนะครับ อ่านว่ายาวนะครับ ยาวนะครับ อ่านออกเป๋นเสียงยอนะครับ ยาวนะครับ เข้า เข้าใจ๋นะครับ เข้าใจ๋ เข้าใจ๋นะครับ เสียงตรีนะครับ เอาจอจานเขียนนะครับ ค่าวฮ่ำ ค่าวฮ่ำนะครับ ได้ยินเสียงฮ่ำมันก็ตั๋วฮอนกฮูกนะครับ ฮ่ำ ค่าวฮ่ำทำ ทำนี่ก็ จะเอาลอหันเขียนอี้ก็ยังได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป๋น เฮาเขียนต๋ามภาษาไทยนะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ไหว้ ไหว้เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ถ้าภาษาไทยเปิ้นก็ไหว้นะครับ ไหว้ เสียงโทปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเติมจุดเข้าไปอีกนะครับ ต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ ก็จะได้อ่านไหว้ ตวยบนปุนปุน เสียงโทพิเศษนะครับ มา มาฮ้อยนะครับ ฮ้อย ฮ้อยก็ฮอนกฮูกนะครับ ฮ้อยนะครับ มาฮ้อยพวงนะครับ มาพวง ได้ยินเสียงพวงก็พอพานนะครับ พอพานก็ได้พวงนะ เป๋นพวงนะครับ พวงหวี หวีนี่เหมือนกั๋นก็โอเคนะครับ วิงหวีนะครับ เนี่ยแม่เอาไปต่อแล้วครับ มาได้แล้วครับ หัวจั่วนะครับ ได้หัวจั่วแล้วนะครับ ก็ได้เป๋นค่าว 5 บาทบนนะครับ 5 บาทบนนะครับ เห็นไหมครับ ค่าว 5 บาทบนนะครับ เอาหัวจั่วเนี่ยก็มาแปะนะครับ เห็นไหมครับ ค่าวเครืออู้สาว ค่าวยาว ค่าวใจ๊ ค่าวทำ ค่าวฮ่ำทำไว้ มาฮ้อยพวงหวี แต่งค่าวก้อมนั้นสำคัญดีหลี ฉันตลักษณ์มีเขียนไปต๋ามหั้น สำนวนจื้นจี๋ บ่มีขีดคั่น กึ๊ดใผมันม่วนซึ้ง แบบมีมากหลาย มายายหมดลึง ใผดีใผได้เอาไป บ่ใจ้มาตื้อ อยากหื้อเข้าใจ๋ สืบสานเฮวไว โบราณแบบเบ้า เติมนิดหน่อยนะครับ โบราณแบบเบ้า โบราณแบบเบ้านะครับ แล้วก็มันจะมีจบมีแลนายเฮยนะครับ แลนายเฮยนะครับ มาเห็นไหมครับ เวลาจ๊อยมันจะจบตรงนี้นะครับ แลนายเฮยเนี่ยนะครับ วันพูกเฮาจะจ๊อยหื้อฟังนะครับ